การสูญเสียแขนขวาหมายความว่าโรกจะสูญเสียความสามารถในการปกป้องผู้คนซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีมาตลอด
โชคยังดี ไม่นานหลังจากนั้น ฉันก็ได้รับจดหมายจากสหพันธรัฐอิสระ ในตอนนั้นฉันคิดว่าอย่างน้อย ฉันก็ยังทำประโยชน์ได้ ยังมีที่ที่ต้องการคนอย่างฉัน
เขาตัดสินใจมายังสหพันธรัฐอิสระและรับตำแหน่งผู้ดูแลเมืองเพ็กซี่เมืองชายแดนแห่งนี้ หลังจากได้ยินเรื่องราวของโรกช่างเครื่องกลของเมืองเมลดาก็ได้เตรียมของขวัญไว้ให้พวกเขาออกแบบแขนกลที่สามารถพกหน้าไม้ขึ้นมาช่างเครื่องกลได้ทำการติดตั้งแขนกลใหม่แทนแขนขวาของเขาที่ถูกตัดทิ้งไป
ความรู้สึกนี้ต่างจากที่ฉันคิดไว้นิดหน่อย นี่มันเป็นสุดยอดวิทยาการเลย
โรกพูดออกมาด้วยความตื้นตัน
ไม่รู้จะขอบคุณทุกคนยังไงดี ไม่เป็นไรหรอกคุณโรก ถือว่านี่เป็นของขวัญต้อนรับจากพวกเราเหล่าช่างเครื่องกลก็แล้วกัน พวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณที่คุณเข้ามาช่วยดูแลเมืองชายแดนที่อันตรายแบบนี้
เมื่อได้ยินโรกก็ยิ้มพร้อมกับเอ่ยคำขอบคุณสั้นๆที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกอันมากมาย
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ในตอนนั้นโรกเหมือนหลุดพ้นจากเงามืดและรอคอยการเกิดใหม่ที่กำลังจะมาถึง หลังจากที่เข้ามาดูแลเมืองเขาได้จัดตั้งหน่วยพิทักษ์ขึ้นมาเพื่อตามล่ากลุ่มตลาดมืดและผู้ใช้มนต์ดำที่ตั้งรกรากอยู่ที่บริเวณชายแดนสิ่งนี้ทำให้เมืองที่เคยน่ากลัวและอันตรายสงบสุขและเจริญขึ้นอย่างมาก ด้วยบุคลิกอันร่าเริงใจดีและสนุกสนานทำให้โรกเป็นที่รักของชาวเมืองแม้กระทั่งเหล่าเด็กๆ
ฉันเสี่ยงชีวิตมาเพื่อทำงานที่นี่ จนถึงวันนี้ความตั้งใจของฉันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ฉันอยากจะขอบคุณเหล่าช่างกลที่ประดิษฐ์แขนกลนี้เพื่อใช้ปกป้องชาวเมือง
โรกมองไปยังเมืองที่สงบสุขพร้อมกับยิ้มออกมา
ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถของบุคคลเหล่านั้น ฉันก็ไม่รู้นะว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง
เขาพูดก่อนที่จะพลันนึกขึ้นได้ว่าเซลิก้ากำลังมองเขาอยู่
มันเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งมากเลยนะ
เออ ฉันว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
เซลิก้าได้สติขึ้นมาและนึกขึ้นได้อีกครั้งว่าการคุยนอกเรื่องได้จบลงแล้ว
ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น ก็บอกไปแล้วนี่ ถ้าพวกเธอให้ความร่วมมือ ฉันก็ไม่ทำอะไรหรอก
นี่คุณหมายความว่าจะปล่อยพวกฉันไปอย่างนั้นเหรอ
เข้าใจผิดแล้ว ตอนนี้หัวหน้ากลุ่มนายอาวยังคงหลบหนี แล้วแก๊งสมาชิกของเธอหลายคนก็มีประวัติอาชญากรรมจับมาได้แล้วแล้วจะปล่อยไปง่ายๆ มันก็คงแปลกน่าดู
เมื่อได้ฟังสิ่งที่โรกพูดรวมถึงความจิตใจดีและยุติธรรมของเขาทำให้เซลิก้าแอบปลื้มเขาขึ้นมาซะแล้ว เมื่อรู้สึกตัวเธอก็พูดเสียงดังขึ้นมาเพื่อลดความรู้สึกในใจ
เออ เออ เอาล่ะ แล้วคุณจะทำยังไงกับพวกฉันต่อล่ะ
มันก็มีอยู่สองทางเลือก เอาเป็นว่าฉันมีงานให้เธอช่วย
โรกพูดพร้อมกับยิ้มกว้างออกมา
อืม ฝีมือเธอไม่เลวนี่นา
โรกกล่าวชมเซลิก้าขณะทำการซ่อมแซมแขนขวาของเขาในร้านซ่อมบำรุงเล็กๆ
ตั้งแต่ที่ฉันมาอยู่ที่เมืองเพ็กซี่แห่งนี้ก็ไม่เคยได้เอาแขนกลนี้มาซ่อมบำรุงเลย
เครื่องกลพวกนี้ก็เหมือนกับร่างกายของเรานั่นแหละ เมื่อมีการใช้งานมันก็มีโอกาสเสียหายหรือทรุดโทรม ยังไงซะก็ต้องได้รับการดูแลรักษาอยู่เสมอ
เมื่อพบสิ่งที่สนใจเซลิก้าก็มีสีหน้าตื่นเต้นและกระตือรือร้นเธอมุ่งมั่นไปกับการวิจัยแขนกลของโรก
การออกแบบของช่างเครื่องกลเมลด้าละเอียดและซับซ้อนมากๆ
เธอจะลองคิดทบทวนดูอีกครั้งไหมล่ะ ร้านซ่อมบำรุงแห่งนี้ยังขาดช่างเครื่องกลอยู่นะ
คำตอบก็ยังเหมือนเดิม ฉันยังมีพรรคพวกจากแก๊งอีกหลายชีวิต ฉันมีหน้าที่ดูแลพวกเขา คงมาทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก
ขณะที่เซลิก้ากำลังจดจ่อการซ่อมบำรุงแขนกลให้โรกดวงตาของเธอก็ทอประกายและยิ้มมุมปากออกมา
เหมือนฉันจะรู้แล้วล่ะว่าในอนาคตอยากจะทำอะไร เออ จริงสิ
เซลิก้าเหมือนจะจำบทสนทนาที่เธอคุยกับโรกค้างไว้ได้
คุณบอกว่ามีสองตัวเลือกนี่ แล้วอีกข้อล่ะ
เธอมาจากเมลด้าใช่ไหม ฉันคิดว่าเธอน่าจะสนใจทางเลือกนี้มากกว่านะ
ในขณะนั้นเองมีเด็กๆในเมืองเข้ามาหาโรกในร้านและพบว่าเขาอยู่กับเซลิก้าหลังจากซ่อมแซมแขนกลจนเสร็จพวกเด็กๆต่างก็กรูกันเข้ามาและมองแขนกลอย่างสงสัย
คุณโรคครับ แขนกลของคุณเสียเหรอ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ ของที่ใช้ทุกวันก็ต้องมีเสียมีซ่อมกันบ้าง เพื่อทำให้มันสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ฉันจะได้เอาสิ่งนี้มาปกป้องพวกเธอไงล่ะ
โรกพูดพร้อมกับยิ้มกว้างก่อนที่จะมองไปที่เซลิก้าที่นั่งอยู่ข้างๆ
ฉันไม่มีความรู้เรื่องเครื่องกลเลย แต่โชคดีที่ไปเจอพี่สาวช่างกลคนนี้
แต่ยังไงซะ คุณก็ยังคงต้องติดต่อช่างเครื่องกลจากสหพันธรัฐมาตรวจสอบอีกรอบนะ
คงต้องรอสักแป๊บแหละ เพราะช่วงนี้ฉันยุ่งมาก แทบจะไม่มีเวลาเลย
ไม่เป็นไรครับคุณโรค คุณอาของผมก็ทำงานที่นี่เหมือนกัน ผมเรียนวิชามาจากเขาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะซ่อมให้กับคุณเอง
โรกยิ้มพร้อมพยักหน้า
อืม ความตั้งใจดีมาก แต่ตอนนี้เธอยังเด็กเกินไป รอให้โตกว่านี้ เก่งกว่านี้สักหน่อย ฉันจะให้เธอเป็นคนซ่อมมัน โอเคไหม
จริงเหรอครับ คุณสัญญาแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้ผมจะให้คุณอาสอนวิชาเพิ่มขึ้นเยอะๆเลย
อืม คำไหนคำนั้น ฉันจะรอดูฝีมือของเธอนะ
โรกให้สัญญากับเด็กตัวน้อยด้วยรอยยิ้ม เซลิก้าที่นั่งฟังบทสนทนาระหว่างโรกกับเด็กๆ อยู่ๆ ก็เกิดความรู้สึกแปลกๆ มันเป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจและประสบความสำเร็จ ซึ่งต่างจากตอนที่เธอทำงานกับเน็กว่าและแก๊งไนท์อาวจากนั้นไม่นานโรกและเด็กๆ ได้เดินมาส่งเซลิก้าและพรรคพวกออกจากเมือง
เอาละฉันมาส่งแค่นี้
ท่าทีของโรกเปลี่ยนไปเป็นเคร่งขรึม ตอนนี้เขาเป็นผู้ดูแลเมืองที่น่าเกรงขามและเข้มแข็ง
ครั้งนี้ฉันจะให้โอกาสพวกเธอ แต่ถ้าหากทำผิดซ้ำอีกก็ต้องโดนลงโทษตามกฎหมาย
ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับโอกาสที่คุณมอบให้นะคะ คิดว่าในอนาคตอาจจะต้องผ่านมาทำธุระแถวนี้อีก ถ้าแขนกลคุณเสียก็ติดต่อฉันมาได้เสมอนะ
ธุระที่มาทำต้องถูกกฎหมายด้วยนะ
โรกมองเซลิก้าที่กำลังจากไปพร้อมกับโบกมือร่ำลา แต่ไม่นานก็คงจะได้พบกันใหม่ แค่นึกก็ทำให้เขาอดยิ้มไม่ได้ เซลิก้านำพรรคพวกที่ได้รับการปล่อยตัวจากโรกเข้าไปตรวจสอบยานพาหนะเวทมนต์ว่ายังใช้งานได้ดีหรือไม่
โล่งอกไปทีที่รถไม่เสีย คุณโรเขาเป็นคนที่ซื่อตรงจริงๆ ขนาดรถเขายังคืนให้กับพวกเราเลย
เออลูกพี่ แล้วผู้ดูแลเมืองคนนั้นน่ะเขาปล่อยพวกเราจริงๆเหรอ
ถ้าแกไม่เชื่อ ก็กลับไปถามเขาเองสิ อยู่นู่น
เซลิก้าพูดพลางชำเลืองมองไปที่โรกที่ยังคงยืนมองพวกเขาอยู่
เขาเป็นคนที่น่าสนใจนะ ไว้มาหาเขาใหม่ก็แล้วกัน
ในเมื่อเน็กว่าหัวหน้าแก๊งคนเดิมไม่อยู่ เซลิก้าจึงแต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าแก๊งไนท์อาวคนใหม่
เอาละลูกพี่จัดของเสร็จเรียบร้อยพร้อมเดินทาง เออฉันมีข้อสงสัยนะ แล้วต่อไป พวกเรายังจะทำงานแบบนี้อยู่อีกไหม
คงไม่แล้ว ฉันก็ต้องไว้หน้าคุณผู้ดูแลเมือง เป็นการตอบแทนที่เขาปล่อยพวกเราในครั้งนี้
ทันใดนั้นภาพของโรกก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเธอ
แล้วถ้างั้นทีนี้พวกเราจะไปไหนกันต่อล่ะลูกพี่
หลังจากได้ยินเซลิก้าบอกว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับตลาดมืดอีก ทำให้สมาชิกหลายคนเริ่มกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง
ไปไหนต่อเหรอ มิลด้าแล้วกัน ตอนนี้ที่นั่นคงเจริญมากแล้ว
ขบวนรถของแก๊งไนท์อาวมุ่งหน้าไปยังมิลดา เซลิก้ามองไปด้านหน้า ภาพที่เห็นคือเครนยกของหนักบนตึกสูงที่ยังสร้างไม่เสร็จเคลื่อนไหวไปมาอย่างช้าๆ พร้อมกับควันที่ลอยสูงขึ้นไปถึงเมฆ ซึ่งเป็นภาพที่พบได้ทั่วไปของเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนี้ ทันใดนั้น ความรู้สึกอันแรงกล้าที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน ก็ทำให้เลือดในกายเดือดพุ่งพล่าน เซลิก้ากำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางของช่างเครื่องกลที่เธอใฝ่ฝัน ในขณะเดียวกัน เธอก็ต้องปกป้องและดูแลเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา การเดินทางครั้งใหม่ของเซลิก้าในฐานะหัวหน้าแก๊งไนท์อาว ได้เริ่มต้นขึ้น